ร่วมสนับสนุนโดย น้ำส้มสายน้ำผึ้งซิริชิน อร่อยจริงต้องลองเบลชลอคอลลาเจนสั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 0914996649 ทนเสียงเรียกร้องให้มีภาคต่อของเพลงกวางขาวอยู่กลางเขาไม่ได้ ลูกทุ่งฝรั่งรักไทยโจนัส แอนเดอร์สัน เลยจัดให้ตามคำขอค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่ากวางขาวข่อยอยู่ไส เพลงนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
และแล้วเราก็ต้องมาเจองานหินงานยากอีกแล้วนะครับสำหรับโจนัส แอนเดอร์สันนะครับงานหมูหมูไม่ค่อยจะจับนะฮะก็คือสำหรับผลงานกวางขาวข่อยอยู่ไสนะฮะเนื่องจากว่าช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เพลงกวางขาวอยู่กลางเขาของโจนัสนะ ขึ้นมาฮอตใน TikTok ขึ้นมาเลยโดยที่แบบไม่รู้ตัวเลยนะฮะแล้วก็เริ่มมีการขอผลงานใหม่บ้างอะไรบ้างก็เลยคิดว่าโอเคมันถึงเวลามันได้เวลาแล้วที่เราจะต้องเพิ่มสะสมความยากอีกหนึ่ง step โดยที่มีคอนเซปต์ว่ากวางขาวอยู่กลางเขายังอยู่กับเราแต่คราวนี้กวางขาวว่าวอีสานบ้างครับผมเป็นเพลงอีสานโดยที่เอาคำยากๆเป็นภาษาอีสานมาใส่แล้วก็ร้องเป็นทำนองเพลงไม่ได้เป็นการพูดแบบแรปนะฮะรอบนี้ก็มีเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างมีลูกเล่นอยู่ครับจริงๆอ่ะมันก็เลือกยากว่าอะไรจะยากกว่านั้นยากกว่ากันนะฮะผมก็บางทีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เราชินมากๆกับเพลงกวางขาวอยู่กลางเขาแต่ว่า ในความรู้สึกผมเนี่ยเพลงนี้ยากกว่าเพลงนั้นนะฮะอาจจะด้วยความที่ว่าช่วงท่อนที่ร้องยากๆมันยาวกว่าเดิมนะฮะและเพลงเดิมเนี่ยมันมีการคั่นจังหวะด้วยการที่แบบว่า สโลว์อีกรอบหนึ่งฮะคือจะร้องช้าๆแล้วก็มาเร็วแล้วก็มาช้าแล้วก็เร็วอีกทีหนึ่งตอนท้ายแล้วก็ speed ขึ้นนะฮะแต่เพลงนี้ ผมให้โจทย์คนแต่งเพลงบอกว่าพอกดปุ่มเร่งความเร็วไม่ต้องช้าลงอีกแล้ว เร็วยาวไปถึงจบเพลงเลยแล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะครับสำหรับท้ายเพลงก็เลยค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆนะฮะต้องใช้พลังงานเยอะครับก็บอกได้เลยว่าซ้อมนานนะฮะซ้อมเป็นรวมแล้วมันก็เป็นเดือนเลยแหละเวอร์ชันแรกของ MV ของเพลงกวางขาวข่อยอยู่ไสเนี่ยผมตั้งใจให้มันเป็นเรื่องราวของการนำเสนอเนื้อเพลงให้ชัดๆแล้วก็มีลวดลายมีลูกเล่นนะฮะก็คือจะมีตัวเล็กตัวใหญ่มีบินมาบินไปอะไรแบบนี้ที่เน้นคำให้คนแบบสามารถที่จะลองฝึกร้องดูบ้างอะไรบ้างนะฮะเวอร์ชันที่ 2 ที่ตามมาก็คือจะเป็นเวอร์ชัน dance แล้วนะฮะก็คือจะดนตรีเดิมนี่แหละแต่ว่าจะมีท่าเต้นนะฮะเผื่อบางคนไม่อยากจะร้องก็มา challenge เต้นกันบ้างอะไรบ้างครับก็มีซ้อมแล้วแต่ว่าผม โฟกัสที่การร้องเพลงมากกว่า <laughs> เพราะว่าถ้าเต้นหนักด้วยเพลงมันก็ตายพอดีเลยเพราะว่ามันจะหายใจไม่ทันมันจะหมดลมจริงๆ <laughs> ก็ให้เขาเต้นไปแล้วเราก็ทำหน้าที่ร้องมากกว่านะฮะจริงๆถ้าอยากจะได้ backing track เนี้ยผมมีเวอร์ชันคาราโอเกะอยู่ในมืออยู่ใน YouTube อยู่แล้วสามารถดึง sound จากตรงนั้นแล้วก็ร้องเพลงต่อได้แล้วเดี๋ยวมันจะมีเวอร์ชันสั้นๆใน TikTok ด้วยให้คนที่อยากจะ duet กันก็สามารถทำได้เหมือนกันครับฝากติดตามโจนัสนะฮะก็คือช่องทางของโจนัสเองก็คือ search คำว่าโจนัสภาษาไทยมีทุกอันเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น IG Facebook TikTok Twitter นะฮะ YouTube ไปได้หมดเลยนะฮะทุกช่องทางเลยครับ
ไปจ้าสาย cover ทั้งหลายอย่าลืมไปลอง cover เพลงนี้กันดู แต่ถ้าไม่ใช่สาย cover ก็อย่าลืมเข้าไปชมไปฟังกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย